วิธีการนวดคอนั่นเองนะฮะก็จะมีวิธีการนวดเส้นที่ต้องระวังนิดนึงเลยนะครับสำหรับการนวดคอนะ ลองดูนะครับวิธีการนวดคอ สืบเนื่องมาจากที่เราปวดไหล่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วนวดคอเนี่ยเห็นไหมใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวพอเหรอครับหรือว่าต้องทั้ง
แล้วแต่เทคนิคของแต่ละบุคคลเนาะ
โอเค
เพราะว่าเราก็ต้องดูว่าตรงเนี้ยมันเป็น กระดูกรอยข้อต่อไม่จำเป็นจับเราก็ไม่จำเป็นต้องเราก็ไม่ต้องจับเราจะใช้วิธีการเขี่ยเส้นข้างๆจะมีอยู่สองเส้น สำหรับคนที่ปวดหัวไมเกรนหรือว่าปวดต้นคอความดันขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
ต้องบอกก่อนนะครับนี่เป็นวิธีการนวดแบบเบื้องต้นนะอาจจะไม่ได้แบบตรงฉบับ การนวดแผนไทย 100% นะครับแต่สำหรับอาการปวดเมื่อยนะฮะ ที่เรามีอาการเบื้องต้นนะก็สามารถใช้วิธีการนี้นวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปพบผู้เชี่ยวชาญนะฮะไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือว่าเป็นหมอนวดเฉพาะทางจริงๆนะครับผม สำหรับการนวดคอเนี่ยก็คือประมาณกี่นาทีครับ
ประมาณ5 นาที
5 นาทีเนาะก็คือนวดเบาๆเนาะ
ใช่
ก็คือเอาน้ำมันเขียวลงบริเวณ ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
บริเวณต้นคอนี่แหละ
เส้นสองเส้น
ใช่
อ๋อแล้วก็นวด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 ไหนลองนวดจากหัวไหล่ขึ้นมาคอให้ดูสักทีหนึ่งได้ไหมฮะ โอเคอ่ะก็คือนวดจากหัวไหล่นะบีบหัวไหล่เข้ามานะครับ อ๋อนี่คือย้อนไปที่หลังนิดนึงนะครับแล้วก็บีบขึ้นมาโอเค
ก้ม
ก้มนิดนึงนะฮะจะได้ โดนเส้นชัดๆเนาะอ๋อขยับประมาณนี้นะครับ หลังจากทาน้ำมันเขียวแล้วมันก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการอักเสบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีกลิ่นหอมด้วยเนาะแล้วก็จะเย็นนะคลายเส้น ในการนวดจะนวดง่ายขึ้นนะครับ หลังจากนวดแล้วนี่ก็คือช่วยบรรเทาอาการปวดหัวนะฮะอาการเมื่อยคอจากการมอง
ใช่ค่ะ
จอคอมพิวเตอร์ การก้มหน้าบ่อยๆเนาะทำงานนะก้มบ่อยๆหรือว่าแม้แต่อาการเครียดหรือว่าแม้แต่การนอนเยอะๆใช่ไหมฮะมันก็จะมีในเรื่องของ
ใช่
เลือดคั่งตรงคอบริเวณต้นคอบริเวณ บ่าบริเวณหลังเนาะ เลือดไปเลี้ยงไม่ทั่วถึงนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวฝากติดตามคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ